ชุดปฏิบัติงานสำรวจและจัดทำหลักเขตแดนร่วมไทย กัมพูชาเดินหน้ารังวัดหมุด GCP และบินโดรนถ่ายภาพชายแดนสระแก้ว โดยวันนี้สำรวจที่จุดตรวจ 34 บ้านหนองหญ้าแก้ว เมื่อวันที่ 22 พฤศจิกายน 68 ทีมโฆษกกองทัพไทย ได้สรุปภาพรวมการปฏิบัติงานของกองกำลังบูรพารวมกับชุดสำรวจ และจัดทำหลักเขตแดนร่วมไทย กัมพูชารวมถึงฝ่ายปกครองจังหวัดสระแก้ว และอำเภอโคกสูงจำนวน 35 นาย โดยเมื่อวานนี้ 21 พฤศจิกายน 68 ได้ปฏิบัติงานร่วมกับฝ่ายกัมพูชา เพื่อสำรวจและปักหมุดชั่วคราวระหว่างหลักเขตแดนที่ 42-43 ช่วงการสำรวจช่วงแรก โดยดำเนินการกรุยแนวเพื่อวางจุด GCP ได้ 16 จุด และรังวัดจุด GCP ด้วย GPS ได้จำนวน 16 หมุด รวมทั้งบินโดรนถ่ายภาพเพื่อเก็บภูมิประเทศปัจจุบัน และนำไปจัดทำแผนผังหมุดชั่วคราวประกอบการรายงานผลการสำรวจได้จำนวน 2 เที่ยวบินระยะทาง 1,300 เมตร รวมวัดจุด GCP ได้ 32 หมุดจากทั้งหมด 72 หมุดคิดเป็น 44.44% รวมเที่ยวบินได้ 5 เที่ยวบินจากทั้งหมด 9 เที่ยวบินคิดเป็น 55.55% รวมระยะทาง 3.4 กิโลเมตรจากทั้งหมด 7 กิโลเมตร คิดเป็น 48.5% ชุดปฏิบัติงานสำรวจและจัดทำหลักเขตแดนร่วมไทย กัมพูชาเดินหน้ารังวัดหมุด GCP และบินโดรนถ่ายภาพชายแดนสระแก้ว โดยวันนี้สำรวจที่จุดตรวจ 34 บ้านหนองหญ้าแก้ว เมื่อวันที่ 22 พฤศจิกายน 68 ทีมโฆษกกองทัพไทย ได้สรุปภาพรวมการปฏิบัติงานของกองกำลังบูรพารวมกับชุดสำรวจ และจัดทำหลักเขตแดนร่วมไทย กัมพูชารวมถึงฝ่ายปกครองจังหวัดสระแก้ว และอำเภอโคกสูงจำนวน 35 นาย โดยเมื่อวานนี้ 21 พฤศจิกายน 68 ได้ปฏิบัติงานร่วมกับฝ่ายกัมพูชา เพื่อสำรวจและปักหมุดชั่วคราวระหว่างหลักเขตแดนที่ 42-43 ช่วงการสำรวจช่วงแรก โดยดำเนินการกรุยแนวเพื่อวางจุด GCP ได้ 16 จุด และรังวัดจุด GCP ด้วย GPS ได้จำนวน 16 หมุด รวมทั้งบินโดรนถ่ายภาพเพื่อเก็บภูมิประเทศปัจจุบัน และนำไปจัดทำแผนผังหมุดชั่วคราวประกอบการรายงานผลการสำรวจได้จำนวน 2 เที่ยวบินระยะทาง 1,300 เมตร รวมวัดจุด GCP ได้ 32 หมุดจากทั้งหมด 72 หมุดคิดเป็น 44.44% รวมเที่ยวบินได้ 5 เที่ยวบินจากทั้งหมด 9 เที่ยวบินคิดเป็น 55.55% รวมระยะทาง 3.4 กิโลเมตรจากทั้งหมด 7 กิโลเมตร คิดเป็น 48.5% นอกจากนี้สำหรับแผนในการปฏิบัติต่อไปในวันนี้ ได้นัดพบกับฝ่ายกัมพูชา ดำเนินการรังวัดหมุด GCP และบินโดรนถ่ายภาพที่จุดตรวจ 34 บ้านหนองหญ้าแก้ว การดำเนินงานทุกขั้นตอนของชุดสำรวจในวันนี้ แสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นของไทยในการรักษาความถูกต้องของเส้นเขตแดนตามหลักภูมิสารสนเทศที่เป็นสากล การรังวัดการวางหมุดและการจัดทำแผนผังด้วยเทคโนโลยีดาวเทียม และโดรนช่วยให้การกำหนดพิกัดเขตแดนมีความแม่นยำโปร่งใสสามารถตรวจสอบได้ และลดโอกาสการเกิดความคลาดเคลื่อนในอนาคต การปฏิบัติงานร่วมกันเช่นนี้ จึงเป็นรากฐานของการสร้างเขตแดนที่ชัดเจนเสริมสร้างความเชื่อมั่น และสนับสนุนความสงบเรียบร้อยตลอดแนวชายแดนไทย กัมพูชาอย่างยั่งยืน วันเดียวกันหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินจันทบุรี ร่วมกับชุดสำรวจ และจัดทำหลักเขตแดนร่วมไทย กัมพูชาชุดควบคุมทหารพรานนาวิกโยธินที่ 2 หน่วยปฏิบัติการทุ่นระเบิดด้านมนุษยธรรมที่ 2 หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 14 สำนักงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาหน่วยเฉพาะกิจตำรวจตระเวนชายแดนจันทบุรี และชุดรักษาความปลอดภัยตำบลเทพนิมิตรรวม 60 นายได้ปฏิบัติงานร่วมกับฝ่ายกัมพูชาจำนวน 40 นายเพื่อสำรวจ และปักหมุดชั่วคราวระหว่างหลักเขตแดนที่ 53 54 ได้จำนวน 3 หมุด TM 53 ถึง 19 ถึง TM 53 ถึง 21 รวมระยะทาง 150 เมตร รวมปักได้ 136 หมุดจากทั้งหมด 166 หมุดคิดเป็น 81.93% รวมระยะทาง 6.8 กิโลเมตร จากทั้งหมด 8.3 กิโลเมตร ในช่วงบ่ายชุดสำรวจของทั้งสองฝ่าย ได้ร่วมกันจัดทำรายงานประจำวัน เพื่อบันทึกผลการสำรวจ และปักหมุดชั่วคราวระหว่างหลักเขตแดนที่ 52 59 โดยพบว่าพื้นที่ปฏิบัติงานส่วนใหญ่ เป็นสวนลำไย และสวนทุเรียนส่งผลให้ต้นไม้ขนาดใหญ่บดบังสัญญาณดาวเทียม GPS อีก ทั้งยังมีบางช่วงเป็นป่าหญ้ารกทึบทำให้การวัดพิกัดต้องอาศัยความละเอียดรอบคอบ และความร่วมมือใกล้ชิดระหว่างชุดสำรวจทั้งสองฝ่าย